สวัสดีคุณผู้ชมช่องนี้ครับผม GH Channel นะครับ วันนี้ผมจะรีวิว mod ที่ผมสร้างนะครับ ก็ไม่เชิงว่า mod ผมหรอกแต่ผมแค่เปลี่ยนตัวละครโซนิกครับ คือปรับใหม่ เปลี่ยนตัวให้มันหล่อเท่มากขึ้น ดูนะครับ เนี่ยเนี่ยเพลงปิ๊บปุ๊บสัก normal พอนะเพราะว่า hard ผมตั้งไว้โหดมาก โอเค จะเล่นให้ดูนะครับ ก็ตัวละครผมก็รีมิกไปนิดนึง เนี่ย มันก็อาจจะเหมือนเดิม ก็ดูเหมือนเดิมผมเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะ เปลี่ยนมาไม่กี่อย่าง รอเพลง เพลงช้ามาก มาแล้ว โอ้ย คัน ลงคลิปช้านะครับ เดี๋ยวบีสวอมภาคสองนะครับ อาจจะลงพรุ่งนี้ประมาณตีห้าหรือหกโมงนะครับ โอเคนะครับ เอ๊ะติดอะไรวะเนี่ย ต่อกันเมื่อกี้มีเมื่อกี้ไปแล้ว โอเค เพลงก็จะประมาณนี้ ผมจะเล่นสั้นๆพอนะครับ ท่ามันก็จะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ มันก็แบบยังธรรมดาอยู่ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันมากครับ ผมก็เลยท่ามันก็เลยแบบดูแบบแบบ <laughs> แบบเหมือนเด็กสร้างอ่ะผู้ชมดูดิ ดูดู มันท่ามันหันคออย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย คือผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่เปิดมาลองดูก่อน ใครอยากจะลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คลิปนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ โอ้ยสกูต พอแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย